รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ซามูไร Wi-Fi The world is your
ที่สุดของการเดินทางในแบบของคุณ เที่ยวสวิตแบบสบายใจ สไตล์ส่วนตัวกับ Lotus Swiss Private Tour เท่านั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโลตัสนะคะ โลตัสเป็นพิธีกรรับเชิญของรายการวันนี้ พาคุณผู้ชมมาเที่ยว Switzerland และที่นี่นะคะเป็นหุบเขาแห่งน้ำตกค่ะ แล้ว ยอดเขาที่เราจะขึ้นไปวันนี้นะคะ เป็นชื่อว่ายอดเขา ศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือว่า Schilthorn นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมไปดูกันนะคะว่าที่เนี่ยสวยงามขนาดไหนค่ะ ตามโลตัสไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นกระเช้าไปค่ะจากสถานีสเตรชเบิร์กนะคะ ขึ้นไปที่หมู่บ้าน Gimmelwald Murren และขึ้นไปที่ยอดเขา Schilthorn ค่ะ แล้วคนที่ชอบขึ้นมาเที่ยวที่นี่นะคะ มักจะเป็นชาติอเมริกัน แล้วก็คนมาจากอังกฤษนะคะ แล้วก็พวกที่ชอบธรรมชาติ โดยเฉพาะกิจกรรมกระโดดร่มนะคะ หรือ Paramotor glider นะคะ ที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบ one of the best spot ที่จะมากระโดดร่ม เพราะว่าลักษณะ location เนี่ยเป็นหน้าผา แล้วพอกระโดดลงมาเนี่ยก็จะเห็นหุบเขาที่มีน้ำตกรายล้อมนั่นเองค่ะ ขึ้นกระเช้าแล้วนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนสถานี สี่ สถานีค่ะ จากสถานีสเตรชเบิร์กนะคะ ไปถึงสถานี Gimmelwald Gimmelwald ไปที่สถานี Murren Murren ขึ้นไปที่เบรียก แล้วก็จากนั้นขึ้นไปที่ Schilthorn ค่ะ โดยทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ จากสถานีข้างล่างไปจนถึงข้างบนค่ะ
ขอแนะนำโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ Samurai Wi-Fi ที่มีบูธจำหน่ายที่สนามบินสุวรรณภูมิและก็ดอนเมืองครับ หรือสามารถโทรติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เช่นกัน มีทั้งแบบเป็น Pocket Wi-Fi แบบซิม และก็แบบ eSIM ด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยแรงมากเลย แล้วก็พกพาสะดวกเชื่อมต่อได้ง่าย แค่เท่านี้เนี่ยก็สามารถท่องเที่ยว แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตไว้อัปโหลดรูป แล้วก็วิดีโอสวยๆ ไว้ลงโซเชียลตลอดแล้วล่ะครับ
สนับสนุนโดย
ซามูไร Wi-Fi The world is your.
ที่สุดของการเดินทางในแบบของคุณ เที่ยวสวิตแบบสบายใจ สไตล์ส่วนตัวกับ Lotus Swiss Private Tour เท่านั้น
ออกเดินทางจากหมู่บ้าน Interlaken ณประเทศ Switzerland นะคะ ขับรถผ่านไปยังหุบเขา ผ่านหมู่บ้านเลาเทอร์บรูเนนและไปถึงสเตเชลเบิร์ก และหากท่านเดินทางจากเมืองซูริกนะคะ ก็จะใช้เวลาราวๆ สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อเดินทางขึ้นสู่ยอดเขา Schilthorn แล้วตอนนี้นะคะ ยอดเขา Schilthorn เขากำลังสร้าง cable car ตัวใหม่ ซึ่งจะได้ชื่อว่าเป็น cable car ที่ชันที่สุดในโลก แค่ได้ยินก็ตื่นเต้นอยากขึ้นกระเช้าอันใหม่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเราถึงสถานีเปรียกแล้วค่ะที่ความสูง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ชั้นสุดท้ายที่ Schilthorn ค่ะ และที่นี่นะคะก็คือ Swiss Skyline ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นยอดเขาไอเกอร์เมิงและก็ยุงฟราวค่ะ และตรงนี้เองนะคะก็เป็นสถานีที่ชื่อว่าเปรียกค่ะ มาสามารถออกกระเช้าที่นี่ได้แล้วก็มาที่จุดชมวิวและที่สำคัญนะคะ ที่เนี่ยเขามีสกายวอล์กที่เป็นสะพานและพื้นเป็นกระจกสามารถเห็นวิวที่เป็นหน้าผาลงไปได้เลยค่ะ
และสถานีถัดมาชื่อว่าบริกนะคะ ยังมี Skyline Walk แบบพื้นแก้ว หรือมี Trail Walk ที่เดินลัดเลาะริมผา มองเห็นหุบเขาแนวดิ่งได้อย่างชัดเจน และมีจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวนะคะ ต้องมาเก็บภาพ เพราะว่าตรงเนี้ยเราจะได้ภาพยอดเขาไอเกอร์มงยุงฟราวอย่างชัดเจน
แล้ววันนี้นะคะสภาพอากาศก็จะเป็นหมอกข้างล่างเนี่ยยังมองเห็นวิวนะคะ แต่พอเราขึ้นมาระดับที่ความสูงประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เมตร ก็จะเป็นหมอกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไปถึงยอดเขาแล้วเราจะเห็นวิวกันหรือเปล่า
และตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ยอดเขา Schilthorn ค่ะ เป็นช่วงที่สี่ของการเปลี่ยนกระเช้าแล้วนะคะ และยอดเขา Schilthorn นี้นะคะ มีความสูงที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล และเป็นสถานที่ถ่ายภาพยนตร์เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ทำให้ยอดเขาเนี่ยได้ชื่อเรียกว่ายอดเขาเจมส์บอนด์ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงยอดเขา Schilthorn แล้ว บรรยากาศยังเป็นเมฆอยู่เราก็เลยมานั่งที่ร้านอาหารที่ที่เนี่ยนะคะ จะค่อยๆหมุน สามร้อยหกสิบ องศาเท่ากับว่าถ้าเรามานั่งร้านอาหารเนี่ยเราจะเห็นวิวทุกมุมเลยค่ะ ที่นี่คือยอดเขา Schilthorn ค่ะ ดูนี่นะคะ วันนี้บรรยากาศฟ้าไม่ได้เปิดมาก แต่ว่าเราก็ยังเห็นหิมะและก็ยอดเขาบริเวณรอบๆอยู่ค่ะ ที่เนี่ยนะคะ viewpoint เนี่ยก็คือพยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ เคยมาถ่ายทำที่นี่นะคะ ดูสิคะ นี่ขนาดทัศนียภาพไม่ได้เปิดทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเห็นจุดที่มีความสวยงามของเทือกเขาแอลป์อยู่ค่ะ และนี่ก็คือคุณเจมส์บอนด์ของเรานะคะ ใครๆมาถึงที่นี่ก็ต้องถ่ายรูปคู่กับเขาเลยค่ะ หุบเขาบริเวณเนี้ยมีความสูงชันทำให้มีลักษณะเป็นช่องลมทำให้พวกที่เป็นนักกีฬากระโดดร่มนะคะเขาจะชอบมาเล่นที่นี่กันมากเลยหรือแม้แต่ในช่วงฤดูหนาวเขาก็ยังกระโดดร่มกันอยู่เลยค่ะและด้วยหุบเขาทางนี้นะคะที่บอกไปว่ามีลักษณะเป็นหน้าผาชันทำให้หุบเขาบริเวณเนี้ยกลายเป็นต้นกำเนิดน้ำตกหลายๆแห่งซึ่งมีมากถึงเจ็ดสิบสองแห่งกันเลยทีเดียว บนยอดเขา Schilthorn นะคะจะมีภัตตาคารหมุนพิสกเรียซึ่งเป็นภัตตาคารที่หมุนสามร้อยหกสิบองศาภายในสี่สิบห้านาที ทำให้แขกที่มาเยี่ยมชมนะคะได้ทานอาหารและมองเห็นวิวยอดเขาในเทือกเขาแอลป์แบบพาโนรามาเต็มอิ่มกันเลยและรวมไปถึงเห็นวิวยอดเขาไอเกมองยุงฟราวด้วยหลังจากที่เราลุยเที่ยวบนหิมะเดินสะพานเลียบหน้าผารวมไปถึงไต่สะพานกระจกที่สถานีเบรียกซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายก่อนขึ้นสู่ยอดเขา Schilthorn เราก็ขึ้นเคเบิลคาร์มาทานอาหารกันบนที่ยอดเขา Schilthorn กันมาทั้งทีก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะกับภัตตาคารหมุนสามร้อยหกสิบองศา
สนับสนุนโดย
ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ซามูไร Wi-Fi The world is your.
ลักษณะภูมิประเทศของหุบเขาเนี่ยมีลักษณะภูเขาเป็นภูเขาที่สูงชันตัดลึกคล้ายๆเหวทำให้กลายเป็นต้นกำเนิดน้ำตกในบริเวณนี้มากถึงเจ็ดสิบสองแห่งเราสามารถเที่ยวหมู่บ้านเลาเทอร์บรุนเนนได้ตลอดทั้งปีแต่ที่นิยมที่สุดเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูร้อนยาวไปจนถึงช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหมู่บ้าน Murren นะคะ ที่ลงมาจากยอดเขา Schilthorn มาผ่านหมู่บ้านนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่ ไม่สามารถขับรถขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ หน้าหนาวเนี่ยสามารถมาเล่นสกีพักที่นี่แล้วก็ออกไปสกีได้เลยค่ะ ที่เนี่ยมีหิมะเยอะแยะไปหมดเลย แล้วในช่วงฤดูร้อนนะคะ คนก็จะชอบมาที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างสงบ แล้วก็ อยู่ใจกลางหุบเขา มีเส้นทาง hiking แล้วก็มี activity หลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างที่เราพูดถึงไปแล้วก็คือ กีฬากระโดดร่ม หรือว่า glider นะคะ เขาก็จะมาเริ่มกันที่นี่เหมือนกัน และนี่นะคะก็เป็น museum ของคนในหมู่บ้านนี้ดูสิคะโหเนี่ยรองเท้าตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เวลาที่เราเดินบนน้ำแข็งเนี่ยเขาต้องเอาเหล็กมาตอกบนรองเท้าเป็นแบบนี้เนี่ย และนี่นะคะก็เป็นสไตล์หมู่บ้านของสวิสเรียกว่าสวิสชาเล่ค่ะ
แล้วก็ยังมีบ้านสไตล์สวิสแท้ ที่หน้าต่างเนี่ยมักจะตกแต่งไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส แล้วก็จะมีผ้าม่านลายลูกไม้นะคะ ที่ทำให้บรรยากาศยิ่งดูน่ารักขึ้นไปอีก แต่สำหรับใครที่หลงใหลเสน่ห์ของหิมะ หมู่บ้านนี้ก็มีหิมะเยอะมากมายเลยค่ะ
คาเฟ่บนเขาในเทือกเขาแอลป์นะคะ ดูเขาตกแต่งร้านให้เข้ากับบรรยากาศธรรมชาติน่านั่งมากเลยค่ะ แล้วทุกท่านรู้ไหมคะ เวลาที่ที่หมู่บ้านเนี่ย ฟ้าเปิดนะ เราสามารถเห็นธารน้ำแข็งบริเวณรอบๆเนี่ยสวยมากเลยค่ะ หมู่บ้าน Murren นะคะ ถ้าใครมีโอกาสแวะมาชมกันค่ะ และนี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ มุมมหาชนที่ใครมาหมู่บ้านนี้ก็ต้องมาที่นี่กันค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะสามารถเห็นไปตั้งแต่ลำธารโบสถ์แล้วก็น้ำตกประจำหมู่บ้านเลาเทอร์บูเนนค่ะ แล้ววันนี้นะคะการเริ่มต้นทริปของเราเริ่มจากหมู่บ้าน Interlaken ไปจนถึงสเตรชเบิร์กและขึ้นไปบนยอดเขา Schilthorn และตอนนี้เราก็กลับมาที่เส้นทางทางกลับของเรานะคะ ก็คือหมู่บ้านเลาเทอร์บรูเนนนะคะ มีวิวแบบนี้บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ถ้าฟ้าเปิดเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นธารน้ำแข็งอยู่ด้านหลัง แล้วก็ภูเขาที่มีหิมะปกคลุมค่ะ และการเดินทางของเรานะคะ คุณผู้ชมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะว่าเราจะเอารถยนต์เนี่ยขึ้นไปไว้บนรถไฟ
แล้วรถไฟเนี่ยก็จะลากเราที่นั่งอยู่บนรถยนต์และรถไฟทะลุอุโมงค์ไปยังภูเขาอีกด้านหนึ่งค่ะแหมน่าเสียดายที่รายการต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ และก่อนที่จะลาท่านผู้ชมไปนะคะ ขอฝากทัวร์ของเรานะคะ ทัวร์ของเราเนี่ยเป็น private tour ที่ลูกค้าสามารถเลือกเดินทางได้ด้วยรถไฟหรือว่ารถยนต์ และเป็นทัวร์กลุ่มเล็กๆนะคะ เรียกว่า private tour ท่านสามารถเลือกได้เลยว่าท่านต้องการจะไปที่ไหนอย่างไร เราบริการท่านอย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งทัวร์ของเราเนี่ยนะคะจะมีการเสริมบริการ wellness สปาเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ enjoy กับบรรยากาศของ Switzerland จริงๆ Switzerland ไม่ได้มีแค่ภูเขาที่สวยงามนะคะ Switzerland มี culture และสิ่งต่างๆ มากมายที่พร้อมให้ท่านมาค้นหาที่นี่ค่ะ และทัวร์ของเรานะคะชื่อว่า Lotus Swiss Private Tour สามารถติดตามได้ในเพจของเรานะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ Lotus ขอ bye bye และลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับประเทศ Switzerland แบบนี้เลยนะคะ bye bye ค่ะ
ร้อยอาชีพ plus by จี เอส บี สร้างอาชีพสานฝันปั้นธุรกิจให้ยั่งยืน
วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่เลมอนมีฟาร์มธุรกิจที่ใช้ประโยชน์จากมะนาวทั้งผลนำมาแปรรูปให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งเป็นธุรกิจที่มีการบริหารจัดการตอบโจทย์โมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือ บี ซี จี โมเดลครับครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณฉัตรชัยดีสวัสดิ์นะครับหรือว่าคุณมิ้นนั่นเองครับเจ้าของธุรกิจเลมอนมีฟาร์มครับสวัสดีครับคุณมิ้นครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอให้คุณมิ้นแนะนำธุรกิจและที่มาของธุรกิจหน่อยได้ไหมครับ
ช่วงแรกที่เราเข้ามาคุณพ่ออยากให้มาปลูกอย่างเดียว แต่เรามองว่าการแค่ปลูกอย่างเดียวไม่ตอบโจทย์เราก็เลยทำการแปรรูปด้วย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเราเปิดหน่วยที่ สี่ เพิ่มเติมแล้วก็จะเป็นหน่วยที่เรียกว่าอบรมและการ training เพิ่มด้วย
ครับ
เพราะว่าเราต้องการหา supply มาส่งที่บริษัทเราเพิ่มเติมครับ
ครับแล้วจุดเด่นของเลมอนมีฟาร์มนี่คืออะไรครับพี่
เราค่อนข้างมั่นใจว่าเราเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะนาวเลยละกัน เรามีการวิจัยมะนาวหลากหลากหลายสายพันธุ์เราเช็คถึงเรื่องพวกสารเคมีต่างๆ
ครับ
ที่อยู่ในตัวมะนาวด้วย
ครับแล้วเลมอนมีฟาร์มครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับโมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือว่า บี ซี จี โมเดลยังไงบ้างครับ
ยกตัวอย่างเช่นตัวที่ผมใช้เยอะที่สุดคือตัว circular แล้วกันมะนาวหนึ่งผลในอดีตเนี่ยเราใช้เฉพาะน้ำใช่ไหมครับหมายความว่าเราปลูกมาเป็นผลเราใช้เฉพาะน้ำที่เหลือเราทิ้งหมดเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้มะนาวหนึ่งผลเนี่ยเราแปรรูปเป็นหลายๆผลิตภัณฑ์เยอะมากเลย
อ่าครับแล้วธุรกิจเลมอนมีฟาร์มครับ
ครับผม
ได้การสนับสนุนจากทางธนาคารออมสินยังไงบ้างครับ
จริงๆหลักๆก็จะเป็นพวกแหล่งเงินทุนนะครับผม
อ่า
รวมถึงช่วยในเรื่องของการ implement เครื่องจักรรูปแบบใหม่ด้วยผมไปอบรมกับ จี เอส บี ประมาณสักสองรอบแล้วครับผมใช่ในการอบรมแต่ละครั้งเนี่ยสิ่งที่เราได้หลักๆเลยก็คือพันธมิตรทางด้านธุรกิจรวมถึงพอเราอบรมประเภทนี้เนี่ยเราจะได้เทรนของธุรกิจด้วยการที่เรารู้เทรนคร่าวๆเนี่ยมันจะทำให้ความเสี่ยงของด้านการทำธุรกิจมันลดน้อยลง
โอ้ ครับ ลดลงธุรกิจเลมอนมีฟาร์มนะครับมีส่วนในการช่วยเหลือสังคมและสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างครับ
เราสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่เราเลยทำโครงการที่เรียกว่าการันตีการรับซื้อมะนาวลูกละหนึ่งบาทหน้าฝนที่ออกมาล้นตลาดในอดีตที่เขาบอกว่าเก็บทิ้งเก็บทิ้งเนี่ยคุณไม่ต้องเก็บทิ้งคุณเก็บมาส่งเราเรารับซื้อทั้งหมดเลย
ครับ อ่า
อยู่ที่ลูกละหนึ่งบาท
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีการบริหารจัดการตอบโจทย์โมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือ บี ซี จี โมเดลครับธนาคารออมสินสนับสนุนการดำเนินธุรกิจที่มีการบริหารจัดการที่ดีสร้างสมดุลของการเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่กับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนครับขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมที่ช่วยสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม